พรนะคะพี่เทพอภิสิทธิ์พรค่ะ พี่อุทยานพาประจงก็โชคดีตลอดไปนะคะ คุณอลันตอบกลับพี่อลันนะคะลาพรนะคะ พี่อลันสิทธิโคตรก็สวัสดีค่ะ คุณอุทยานสบายดีมีโชคจ้า พี่สำลีสำนานก็สวัสดีค่ะคุณค่ะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณเฮลีนาพี่ยุพินก็สวัสดีจ้า คุณสมบัติสวัสดีพี่สมบัตินะคะ พี่ยาเฮลีค่ะ คนไหนยังบ่ทันละผ่านเนาะค่ะเนาะท่อนค่ะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆทุกคนที่ผ่านแล้วกันสวัสดีพี่แพงศรีแม่แพงศรีค่ะเรียกพี่อีกแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ คุณลุงทวีทานข้าวกันให้อร่อยนะคะกราบขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบายลงแล้วนะคะพี่ก็บ๊ายบายค่ะ ถ้าพี่บบอกบสอนน้องค่ะคือสิบเก่งหรอกค่ะพี่ขอบคุณนะคะพี่อาจารย์ พี่ครูระเบียบค่ะทั่วโลกเลยค่ะสวัสดีนะคะท่อนแก้วแก่นจันทร์ค่ะมารายงานตัวเหมือนเดิมท่อนแก้วแก่นจันทร์นะคะ ไหลอยู่ที่เพ่งเสียงดังค่ะพี่สำลิดก็สวัสดีค่ะพี่แม่สมบัติสวัสดีพี่สมบัตินะคะ พี่สมพักนุ่งน้ำก็สวัสดียินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ของไหลของน้องนะคะ อันจะได้ท่านเขากันเลยนะคะทุกคนเบิ่งนะคะเด้อ อยากเรียนหนังสือกับคุณครูระเบียบจ้าใช่ไหมคะพี่ใครๆก็อยากเรียนนะคะเป็นระเบียบดีเนาะค่ะเนาะพี่เนาะ เราก็ทำตามกฎมายืนยันตัวตนเหมือนเดิมค่ะ สามสิบสองนาทีนะคะทุกคนกับการไลฟ์สดของท่อนเนาะค่ะทุกวันนะคะ ค่ะวศิลาพรเพชรทองศรีก็ทักทายค่ะพี่สำลิดสำนานค่ะทักทายพี่สำลิดนะคะ อันทอนพี่ยุพินศักดิ์ศิริกุลค่ะ ยินดีต้อนรับกับสู่ของไหลของน้องนะคะทักทายทุกคนรอบห้องจ้าพี่อรันนะคะพี่เทพสวัสดีค่ะพี่เทพสวัสดีนะคะพี่ยุพินคองศิลป์ก็สวัสดีจ้าพี่สาวสวัสดีพี่สาวนะคะพี่อรันก็สวัสดีค่ะน้องทอนมาส่งแรงใจค่ะน้องสาวขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะคะวันนี้ก็เห็นดวงตามาแล้วยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ของไหลของทอนค่ะ ทานข้าวกันให้อร่อยนะคะวันนี้นกคะเนาะสวัสดีค่ะคุณยุพินคองศิลป์พี่จะท้อนอยู่สุภาพนะคะขอสวัสดีทักทายทุกท่านการเสื่อมโตท่อนจักสิเป็นจังไดเนาะค่ะกับโบลูนะคะแต่เห็นแวบๆมาแล้วนะคะทุกคนพี่ยาเฮเลน่ากำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะกระทรวงทานข้าวกันให้อร่อยนะคะวันนี้นกคะเนาะสวัสดีค่ะคุณยุพินคองศิลป์พี่จะท้อนอยู่สุภาพนะคะขอสวัสดีทักทายทุกท่านพี่ยุพินคองศิลป์ก็สวัสดีจ้าพี่สาวสวัสดีพี่สาวนะคะพี่อรันก็สวัสดีค่ะน้องทอนมาส่งแรงใจค่ะน้องสาวขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณคนหนึ่งกวดคนหนึ่งถูเลยค่ะ สองคนนะคะพอเสร็จแล้วก็มากวดเนาะค่ะ อันพอกวดแล้วคนหนึ่งกระถูนะคะทุกคนสะอาดเท่ากับคือสีสะอาดทยานพาประจง ไล่โลกไพ่ค่ะแม่สำลี อันตอบกับพี่สำลีสำนานนะคะ ทุนวศิลาพรเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะวศิลาพรเพชรทองศรีทักทายจ้าพี่ยุพินศักดิ์ศิริกุลนะคะพี่ยุพินก็ครูระเบียบใช่ไหมคะ <laughs> อะไรคนคนไหนเนาะสิงอนเนี่ยพี่อ๋อใช่ไหมคะพี่ค่ะเข้าใจแล้ว วศิลาพรก็สวัสดีค่ะพี่ยุพินคลองศิลป์ทักทายพี่ยุพินคลองศิลป์นะคะพี่ยาเฮลีน่าก็สวัสดีจ้าน้องอุทยานพี่ยุพีขายของอยู่ใช่ไหมพี่ยุพินศักดิ์ศิริกูลก็สวัสดีค่ะคุณสมภาคพี่เอลานก็พี่ลานฟังอยู่จ้าตามสบายเลยนะคะพี่ลานพี่สมสิไปตามคู่ระเบียบเลยล่ะค่ะ <laughs> ทอดกระทำบ่หลายดอกค่ะทำสองคนกับหลานค่ะคนหนึ่งเจ็ดสอบซื้อนี่นะคะพี่สวัสดีจ้าคุณอลานพี่สมพักนุ่งน้ำนะคะทานข้าวให้อร่อยนะคะเพื่อนๆพี่ยายเลยนะการสวัสดีพี่แพงศรีแม่แพงศรีค่ะเรียกพี่อีกแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ คุณลุงทวียินดีต้อนรับนะคะพี่เข้าสู่ของไหลของน้องค่ะ ขอตอบแป๊บหนึ่ง นะคะยินดีรับเอากำลังแรงใจจากพี่นะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่เข้าสู่ของไหลของน้องนะคะขอบคุณค่ะมาเบิ่งความตลกเฮฮาค่ะวศิลาพรเพชรทองศรีก็ทักทายค่ะพี่สำลิดสำนานค่ะทักทายพี่สำลิดนะคะ อันท่อนจริงค่ะพี่จริงค่ะท่อนก็เดินตามรอยพี่ต้อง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 ไปเรื่อยๆนะคะถึงพี่สิปัดออกกับวันนี้ค่ะ ขอบคุณแห่เพ่งเสียงดังค่ะพี่สำลิดก็สวัสดีค่ะพี่แม่สมบัติสวัสดีพี่สมบัตินะคะ พี่สมพักนุ่งน้ำก็สวัสดีน่ารักอีกแล้วพี่ยุพินนะคะใครเนาะน่ารักค่ะคนสวยทำอะไรก็สวยอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่สาวคนหนึ่งมาเชิญเข้ากล้องหน่อยสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะ พี่ยุพินก็สวัสดีจ้าน้องทอนสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะ คุณปนดานะคะขอบคุณนะคะเพื่อนใหม่เขามาหาทอนกันยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ของไหลน้อยๆของทอนนะคะ กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ด อร่อยมากค่ะใช่ไหมคะพี่ขอบคุณนะคะที่เขามาอาชีพแกงหน่อไม้ทอดนะคะทอดก็จะทำแบบนั้นนะคะขอจับมือด้วยค่ะพี่ยาเฮลีน่านะคะไปแล้วประทานค่ะพี่ยุพีนก็สวัสดีค่ะคุณวศิลาพรวศิลาเนี่ยก็คือจะบ่เป็นอย่างเนาะค่ะเฮาก็สิไปทุกบ้านนะคะขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะคะ เป็นตาแพงทุกคนบ้านผ้าตอบกับพี่ยาเฮเลน่านะคะพี่รันสิทธิโคตรค่ะเฮงเฮงหมันหมันนะคะพี่ตอบกับพี่ยุพินนะคะพี่ยาเฮเลน่าค่ะพี่สำลิดก็สวัสดีเพื่อนเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องเฮ็ดตามหน้าที่ของเฮาไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณนะคะ อันพี่สมบัติก็ทักทายค่ะทุกคนรอบห้อง ลงได้ไหมเนาะ <laughs> ยังเลยค่ะไหว้ค่ะพี่วิชัยพี่ยาเฮลีน่านะคะก็ไหว้พ่อวิชัย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณลุงทวีมาแล้วยินดีต้อนรับนะคะกำลังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะค่ะสิเขาไปตามข้อมินนะคะเด้ออย่าเผาหน่อยใจท่อนนะคะเด้อเดี๋ยวท่อนเขาไปหานะคะ ทุกคน ถึงห้าสิบไปสั่นแหละค่ะถ้าพี่บอบอกบอสอนน้องค่ะคือสิบเก่งหรอกค่ะพี่ขอบคุณนะคะ พี่อาจารย์ พี่ครูระเบียบค่ะแห่เพ่งเสียงดังค่ะ พี่สำลิดก็สวัสดีค่ะ พี่แม่สมบัติสวัสดีพี่สมบัตินะคะ พี่สมพักนุ่งน้ำก็สวัสดีเลยค่ะ พี่เทพก็อายขอตัวก่อนเด้อครับ ได้ยี่สิบห้านาทีอยู่ครับใช่ไหมคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่โซขอบคุณนะคะ พี่สวัสดีเช่นกันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์ของทอนนะคะทอนค่ะ รับคำอวยพรจากพี่นะคะ ขอบคุณสาธุค่ะผู้ใหญ่ใจดีและก็ผู้ใหญ่ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ มีน้ำใจแบ่งปันน้ำใจเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสมพรกำลังรับชมสวัสดีค่ะสิบแปดทอดเปิดบ้านเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มาทักทายสบายดีนะคะ ทุกคนว่าอันคุณการเสื่อมต่อท่อนสิเป็นจังค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้พี่ปลูกต้นกะเพรายี่หร่าค่ะ ใช่ไหมคะพี่เดี๋ยวไปดูค่ะก็ทักทายจ้าพี่ยาทักทายพี่ยายเลยนะนะคะเขาเองจ้าใช่ไหมคะพี่ฟังอยู่นะคะพร้อมขึ้นเวทีนะคะ เปิดบ้านค่ะตอนรับพี่ๆทุกคนเข้าสู่ห้องไหลเนาะค่ะเนาะยืนยันตัวตนเหมือนเดิมค่ะ ที่หลังนะคะ พี่อรันก็สวัสดีค่ะ น้องยา สวัสดีพี่ยาจ้าพี่ยุพินกองศิลป์ก็สวัสดีสวัสดีจ้าคุณเทพ สวัสดีพี่เทพนะคะ พี่ยาก็ทักได้รีเสียงขีดหนึ่งค่ะใช่ไหมคะพี่ยาได้รีลงใช่ไหมเดินไปห้องน้ำแล้วก็ยังเสียงแจวแจวไปทำธุระเสร็จเนาะค่ะเนาะทำงานหลักของเราให้เสร็จนะคะ แล้วก็มาทำงานเสริมเราให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคนเราก็พร้อมทำงานเสร็จแล้วเราก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ น้องยุพินคองศิลป์ครับ คุณลุงทวีก็ทักทายพี่ยุพินคองศิลป์นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณลุงทวีขอบคุณพ่อวิชัยขอบคุณพี่ยุพินการพาประจงกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อย น้องวศิลาพรไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้าน้องหนึ่งพิมพ์ใช่ไหมคะพี่ตามสบายเลยนะคะ ตามสบายเลยนะคะไผ่โน้ท่อนกับบูจังนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะคองศิลป์สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ยุพินคองศิลป์นะคะ พี่คุณปนัดดาค่ะ พี่อรันสิทธิโคตรก็ปนัดดาจ้ายินดีจ้าตอบกับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะขอสู่ของไหลของทอนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์กองใช่ไหมคะพี่ <laughs> พี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลก็สวัสดีไปแล้วน้องอ่านไม่ทันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมบัติร่วมคำค่ะ พี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลนะคะ พี่ยุพินตามสบายเลยนะคะไม่นะคะ ทุกคนค่ะทอนติดเป็นคนละเอียดมากเลยค่ะ อืมสิเป็นคู่ระเบียบได้เลยค่ะ อันสิไปตามคู่ระเบียบนะคะโมเป็นเป็นคู่ระเบียบคู่ระเบียบนะคะขอบคุณพี่อุทยานพาประจงขอบคุณพี่สมพักนุกน้ำค่ะขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะคะที่เขามาให้ทอนเนาะค่ะเนาะตื่นเต้นแย่งเนาะค่ะทอนกับสิใจพักขยงบ่ค่ะเพิ่นเอิญเนาะคนไทยเนาะบ้านทอนสิเอิญพักขยงนะคะพี่ขอบคุณนะคะที่แวะมากินแล้วค่ะ เดี๋ยวไปชิมค่ะพี่โอเค พี่เทพก็สวัสดีพี่อรันค่ะพี่สมบัติร่วมคำก็เทพอภิสิทธิ์พรจันทองสวัสดีค่ะสวัสดีใจดีใจดีค่ะ แพ้พลังบายสวัสดีค่ะคุณแพ้พลังบายมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะยินดีรับเอากำลังแรงใจจาก คุณแพ้พลังแกงอร่อยค่ะแกงหน่อไม้ทอดนะคะทอดทำเองทอดก็ว่าอร่อยค่ะพี่ยาบอกว่าน้องทอน แกงค่ะ อะไรนะคะบายจ้าน้องๆบายบายนะจ้าทุกคนขอบคุณนะคะ